สวัสดีค่ะกับ Coach Taew สุริยาพรนะคะ วันนี้เอา เคล็ดลับนะคะการทำออนไลน์มาฝากนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ เตรียมนะคะมีเครื่องมือนะคะก็คือมือถือเครื่องเดียวนี่แหละค่ะ นะคะกับอินเทอร์เน็ตแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ เรียนรู้ศึกษาเกี่ยวกับออนไลน์นะคะทาง YouTube Google นะคะ หรือ Facebook นะคะที่เขามีผู้เชี่ยวชาญนะคะมาแบ่งปัน สอนให้เราฟรีๆเลยนะคะ ก็ ให้ทุกคนนะคะ ศึกษานะออนไลน์มันไม่ยากอย่างที่คุณคิดนะคะ ตอนนี้ ยุคจรวดแล้วนะคะไม่ใช่ยุคเกวียนนะคะเราต้อง ให้ทันโลกทันสมัยนะคะตอนนี้ออนไลน์คือทางรอดนะคะไม่ใช่แค่ทางเลือกนะคะ ออฟไลน์ทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยต้องเปลี่ยนมาเป็นออนไลน์แล้วนะคะ ยุค 2022 นะคะ ก็ อยากให้ทุกคนทำออนไลน์กันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดหัวใจนะคะ